พ่ออุ๋มอาภาศิริเสียชีวิตวัย เก้าสิบสี่ ปีเปิดโพสต์สุดท้ายกำหนดเวลาจากไปล่วงหน้าอาสานิติพลพ่ออุ๋มอาภาศิริเสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปีโพสต์อำลาครั้งสุดท้ายพ่อหลับสบายฝากกอดแม่ด้วยนับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้ารับต้นปีกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับสำหรับคุณพ่อของนักแสดงชื่อดังอุ๋ม อาภาศิรินิติพลหลังโพสต์แจ้งข่าวพ่อเสียชีวิตโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะมีโอกาสได้พาคุณพ่อไปรับประทานข้าวร่วมกับพี่ชายอ่ำอมรินทร์พร้อมเผยว่าแม้พ่อจะเหนื่อยแต่ก็อยากออกมาทานข้าวกับลูกๆตามที่นัดกันไว้อุ๋มอาภาศิริได้โพสต์ข้อความอาลัยคุณพ่อผ่านทางไอจีอาภาศิริระบุว่าพ่อบอกพ่อจะหลับตอน เก้าสิบสี่ อีกสิบวันก็ เก้าสิบสี่ เป๊ะแต่พ่อบอกข้ามปีก็ เก้าสิบสี่ เหมือนกันพ่อเลยหลับปุ๋ยสบายสบายอย่างที่พ่อบอกเลยความสุขของสองอาจจะย้ายไปอยู่ในความทรงจำที่ดีที่สุดน้องรักพ่อนะคะฝากกอดแม่ด้วยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูแลคนที่เรารักและรักเราให้ดีที่สุดสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของพ่ออุ๋มอาภาศิริยังไม่มีการเปิดเผยอย่างแน่ชัดขณะเดียวกันคนใกล้ชิดหลังจากได้ทราบข่าวเศร้าดังกล่าวต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความอาลัยและส่งกำลังใจให้อุ๋มกันอย่างคับคั่งอย่างไรก็ตามเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ๋มก็เพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในทำนองเดียวกันคือแม่หลับไปอย่างสบายพร้อมติดแฮชแท็กดูแลคนที่เรารักและรักเราให้ดีที่สุดเช่นกัน